เข้าสู่ช่วงเวลาส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชัวร์ก่อนแชร์ checklist ขอรวมคลิปที่สุดแห่งปีที่มียอดผู้รับชมสูงสุดบนแพลตฟอร์ม YouTube ของชัวร์ก่อนแชร์มาฝากกันครับ จะมีเรื่องใดบ้างไปรับชมกัน และนี่คือที่สุดแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ติดยาดมอันตรายจริงหรือ
อะไรที่มันมากเกินไปมันไม่ดีทั้งนั้นละใช้ยาดมดีไหมดีจริงดิเขาใช้กันมาแต่โบราณแต่เขาใช้เมื่อมีอาการถามว่าข้อมูลเรื่องนี้จริงไหมจริงครับถ้าคุณติดยาดมต้องละนิสัยติดยาดมครับให้ใช้ยาดมเมื่อมีอาการเท่านั้นไม่มีอาการอย่าใช้ครับ
ที่แชร์กันเขายังบอกว่าไม่ควรดมยาดมบ่อยๆ และไม่ควรยัดยาดมค้างไว้ในจมูก เพราะยาดมมีส่วนประกอบของเมนทอลและการบูน มีผลต่อสมอง และทำให้เสพติดใช้นานๆอันตรายต่อปอด
ยาดมเนี่ยดมปื๊ดแรกเลยเย็นได้กลิ่นเมนทอนการบูนพิมเสนอะไรเนี่ยนำมาก่อนเลยเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เข้าไปมันก็คือพิมเสนเมนทอนการบูนถูกปะให้ความรู้สึกว่าชื่นใจคนมันถึงติดยาดมไงแต่ถ้าดมบ่อยๆสารต่างๆที่อยู่ในพิมเสนเมนทอนการบูนส่วนหนึ่งมันก็เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจทั้งนั้นนะเพราะคุณดมเข้าไปนี่มันก็เข้าไปในระบบทางเดินหายใจของคุณถ้ามันมากไปนะยังไงก็ไม่ดีอ่ะห้ามเถียงครับยังไงก็ไม่ดีครับเพราะฉะนั้นเลิกนิสัยติดยาดมครับไม่ใช่ เอ อาร์ อะไรก็ดมยาดมไม่ใช่ เอ อาร์ ก็จะดมยัดเข้าจมูกยาดมชื่อก็บอกอยู่แล้วยามีคำว่ายานำหน้าเลยนะเขาใช้เมื่อมีอาการครับยาเอาไว้ดมไม่ใช่ยาเอาไว้ชิวๆครับไม่มียาชนิดไหนบนโลกที่เอาไว้ชิวๆได้ครับสรุปง่ายๆอะไรที่มันมากเกินไปไม่มีอะไรดี
ที่สุดแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กินไข่คนมะเขือเทศดิบอันตรายจริงหรือ
ในมะเขือเทศดิบมีสารพิษหรือไม่ อันนี้มีค่ะ แต่ว่ามีในปริมาณที่น้อยมากๆค่ะ สำหรับสารพิษที่ว่าเนี่ยค่ะ คือสารพิษที่ชื่อว่าโซลานีนค่ะ
ในข่าวเขาบอกว่ามีอันตรายจากการกินไข่คนมะเขือเทศดิบจริงเหรอครับ
จากเนื้อข่าวนะคะ ถ้าบอกว่าเป็นพิษจากโซลานีนเนี่ยคิดว่าไม่จริง หนึ่งเลยค่ะ เพราะว่าโซลานีนในมะเขือเทศเนี่ยถึงจะเป็นมะเขือเทศดิบ แต่ว่ามีปริมาณที่น้อยมาก และสองค่ะ ตัวโซลานีนเนี่ยค่ะ เป็นสารที่ถ้าเจอความร้อนมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียสนะคะ ก็คือต้มพัดก็จะทำให้โซลานีนเนี่ยสลายไปค่ะ ตั้งแต่ ยี่สิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ จากที่น้อยอยู่แล้วเนี่ยค่ะ ก็จะน้อยลงไปอีกค่ะ มะเขือเทศผลสุกที่เรารับประทานกันทั่วไปเนี่ยไม่มีโซลานีนอยู่เลยค่ะ ก็เลยไม่มีความเป็นพิษเลยในผลแบบผลสุกค่ะ
มะเขือเทศสีเขียวที่มีโซลานีนอยู่ก็ไม่ค่อยพบเห็นนำมารับประทาน
คำว่าผลสีเขียวเนี่ยค่ะ อย่างเช่นในลูกนี้เนี่ยค่ะ เราอาจจะเห็นอมเขียว แต่ว่าความจริงแล้วค่ะ มะเขือเทศที่ยังมีโซลานินสูง จะต้องเป็นผลมะเขือเทศดิบค่ะ เป็นสีเขียวทั้งผล โดยปกติแล้วเราจะไม่เก็บมาขายกันนะคะ
และถึงแม้ว่าจะมีโซลานีนแต่ก็มีน้อยจนไม่น่ากังวลมากครับ
ผลมะเขือเทศดิบที่บอกว่ามีโซลานินสูงเนี่ยก็มีปริมาณที่น้อยมากๆค่ะ เรียกได้ว่าคนเราเนี่ยถ้าเกิดน้ำหนักสัก ห้าสิบ กิโลกรัม จะต้องกินมะเขือเทศสีเขียวเนี่ยมะเขือเทศผลดิบเนี่ยค่ะ ประมาณ สอง กิโลค่ะ ถึงจะอยู่ในขั้นที่เริ่มเป็นพิษกับร่างกายนะคะ
ที่สุดแห่งปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เตือนระวังเชื้อราในตู้เย็นจริงหรือ
ในตู้เย็นเราสามารถพบเชื้อราได้ข้อมูลนี้เป็นความจริงนะคะ มีราหลายชนิดเลยที่สามารถเจริญได้ที่อุณหภูมิต่ำทั้งนี้เนี่ยปัจจัยที่ทำให้เชื้อราเจริญได้ในตู้เย็นก็มีในเรื่องของความชื้นนะคะ อาหารที่เน่าเสียก็จะเป็นอาหารของเชื้อราเช่นกัน รวมถึงสภาพแวดล้อมแล้วก็อุณหภูมิที่อยู่ภายในตู้เย็นค่ะ
อาจารย์นำเชื้อรามาให้ดู
เชื้อราชนิดที่เราพบบ่อยๆในตู้เย็นรวมถึงปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะคะก็จะเป็นกลุ่มราแอสเปอร์จิลัสกลุ่มราเพนิซิเลียมและกลุ่มราฟูซาเรียมซึ่งทั้งสามกลุ่มมีรายงานทั้งที่เป็นโรคของในคนแล้วก็สัตว์รวมถึงโรคพืชบางชนิดก่อให้เกิดการเน่าเสียในอาหารการเสื่อมสภาพของวัสดุแล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆด้วยนะคะ
อย่างไรก็ตามอาจารย์แนะนำวิธีป้องกันคือการพยายามไม่นำเชื้อราเข้าไปในตู้เย็นตั้งแต่แรก
เราควรจะป้องกันก่อนที่จะมีเชื้อราในตู้เย็นก็คือเก็บอาหารในภาชนะที่ปิดมิดชิดล้างทำความสะอาดแล้วก็เช็ดทำความสะอาดตู้เย็นด้วยน้ำยาฆ่าเชื้ออย่างสม่ำเสมอดีกว่าถ้าเป็นอาหารที่เราปรุงสุกแล้วนะคะแล้วก็บริโภคไม่หมดเนี่ยเราก็ควรเก็บในภาชนะที่มีฝาปิดมิดชิดส่วนผักผลไม้เนื้อสัตว์อาหารคาวต่างๆก็ควรล้างทำความสะอาดก่อนนำเข้าไปเก็บในตู้เย็น
รวมทั้งไม่ปล่อยให้อาหารเน่าเสียคาตู้เย็น
ถ้าเริ่มมีลักษณะที่ผิดแปลกไปนะคะเราจะต้องรีบกำจัดหรือนำออกไปหากทิ้งไว้เนี่ยก็จะยิ่งเพิ่มปริมาณของเชื้อรามากยิ่งขึ้นค่ะ
และทั้งหมดนี้คือบางส่วนจากที่สุดแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณผู้ชมสามารถรับชมเนื้อหาโดยละเอียดและคลิปตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกกว่า สองพัน เรื่องได้ที่ช่อง YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนของผู้ติดตามกว่า สี่แสน ท่าน จะได้ไม่พลาดเนื้อหาที่น่าสนใจอัปเดตใหม่ทุกวันของเราครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์